ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันพุธที่ สิบแปด เดือนกันยายน ซึ่งตรงกับแรมหนึ่งค่ำ เดือนสิบปีมะโรงสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราจะมาดูดวงรายวันกันว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลคำโบราณท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าการที่เราจะ ออกจากเคหสถานอาคารบ้านช่อง เราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าจะเป็นอย่างไรในแต่ละวันนั้นถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีตัวของเราก็จะเป็นสิริมงคลและถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเราก็จะเป็นอัปมงคล ในวันนั้นเราจะทำอะไรก็จะไม่มีผลสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเราเพราะฉะนั้นการที่เราตื่นนอนตอนเช้าเราควรจะปฏิบัติตนอย่างไรเราก็มาฟังคำของโบราณที่ได้กล่าวชี้แนะแนวทางให้เราได้รับรู้กันในช่วงของวันนี้ เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์กันบ้าง สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้และสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีแดงจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่มีอำนาจและมีวาสนาในช่วงของวันนี้ เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการวันนี้การงานท่านจะทำอะไรก็ขออย่าให้ท่านใจร้อน ถ้าหากว่าท่านใจร้อนท่านก็จะมีผลเสียจะทำอะไรก็จะไม่มีใครเชื่อถืออีกในช่วงต่อไปและท่านอาจจะขาดเพื่อนอาจจะขาดเพื่อนร่วมงานอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้ในเรื่องของการทำงานในวันนี้ในเรื่องของความรักในช่วงนี้ <coughs> ก็รู้สึกว่าจะดีตัวของท่านนั้นจะแลดูดีมีเสน่ห์จะมีคนแอบชอบคุณอยู่แต่ตัวของท่านนั้นยังชอบอยู่คนเดียวยังไม่คิดจะมีคู่ ท่านยังชอบเที่ยวอยู่ ในด้านของการเงินในวันนี้ท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์จะต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายอยู่ในวันนี้ท่านจะมีรายจ่ายอยู่เรื่อยๆเกี่ยวกับของใช้ของสอยในครอบครัว ในวันนี้สำหรับทิศที่ดีมีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้สีที่ดีนั่นก็คือ เอ่อทิศที่ดีทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และ สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานในวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับในด้านการลงทุนก็ขอให้ท่านทบทวนให้ดีเสียก่อนก่อนที่ท่านจะทำลงไปในวันนี้เพราะบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่คุ้มกันกับในการลงทุนในช่วงของวันนี้ท่านอาจจะได้ครึ่งเสียครึ่งเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งลงทุนจะดีกว่าในช่วงของวันนี้ ในด้านของความรักคนรักก็เอาใจ ตัวเองพูดนิดพูดหน่อยก็ทำเป็นโกรธ เพราะฉะนั้นตัวเราจะต้องใจเย็นๆเข้าไว้มิฉะนั้นอาจจะมีเรื่องมีราวกันก็ได้ในวันนี้สำหรับทิศที่เป็นมงคลที่จะมีโชคมีลาภนั่นก็คือทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ <coughs> ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานที่ท่านทำนั้นจะดีจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนท่านในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านเป็นเจ้านายก็จะมีลูกน้องคอยสอดส่องและก็คอยให้ความช่วยเหลือท่านอยู่เสมอในช่วงของวันนี้การเงินนั้นก็ถือว่าดี จะมีคนเอาเงินมาให้ท่านในช่วงของวันนี้ตัวท่านนั้นก็จะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในวันนี้ บางท่านนั้นอาจจะได้เงินก้อน ก็เพราะโชคลาภนำพาอีกต่างหากในช่วงนี้ ในเรื่องของคนรักนั้นก็เอาอกเอาใจดี ไม่มีแง่ไม่มีงอน ยังรักกันดีอยู่ในช่วงของวันนี้ และทิศที่เป็นมงคลนั่นก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาว จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ การงาน การงานของท่านในวันนี้ก็จะไม่ลงตัวท่าน จะเป็นเจ้านายในช่วงนี้ก็อาจจะต้องหงุดหงิดบ้าง บางคนก็มาสาย บางคนก็ลา บางคนก็ไม่มา จะทำให้ตัวของท่านนั้นต้องวุ่นวายเกี่ยวกับในเรื่องการงานในวันนี้ ก็ขอให้ท่านจงใจเย็นๆเข้าไว้ในเรื่องของการทำงาน ถ้าหากว่าเราใจร้อน มิฉะนั้นอาจจะเดือดร้อนกันได้ในช่วงของวันนี้ การเงินอีกเช่นเดียวกัน จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะมีใช้มีสอยอยู่เสมอ จะมีใช้ไม่ขาดมือ ในเรื่องของคนรักนั้นก็ดีในวันนี้ให้กำลังใจเราดี จะทำอะไรก็ให้การปรึกษาหารือ สำหรับทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวัน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟัน <coughs> ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตือทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ การงานวันนี้ การงานที่ท่านทำนั้น จะทำให้ตัวท่านนั้นต้องผิดหวังและก็เสียชื่อได้ เพราะฉะนั้นท่านจะทำอะไรให้ไตร่ตรองดูให้ดีเสียก่อน อย่าเร่งหรือว่าอย่ารีบร้อน มิฉะนั้นงานของท่านจะเสียได้ในช่วงของวันนี้ การเงินในวันนี้ต้องทำใจหนักๆ อย่าให้ใครมาขอหยิบขอยืมได้ มิฉะนั้นถ้าหากว่าเราให้เขาขอหยิบขอยืมไป วันหนึ่งเราไปเอาคืนอาจจะมีเรื่องมีราวกันก็เป็นไปได้ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดบางท่านนั้นก็จะมีคนเข้ามาจับจองแอบมารักคุณอยู่เสมอในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายในช่วงนี้ท่านอาจจะต้องสละโสดก็ได้อาจจะมีคนหมายปองจับจองตัวของท่านสำหรับสีที่เป็นมงคลหรือว่าทิศ ทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างในวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้และสี สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพูจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่มีเอกลักษณ์ในตัวของท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานนั้นก็ถือว่าเป็นวันที่เรียกว่าดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในวันนี้งานของท่านจะราบรื่นดี ไม่ว่าจะทำงานหนักหรืองานเบางานเล็กหรืองานใหญ่ก็จะมีความราบรื่นที่ดีในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินในวันนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองอยู่เสมอคนรักก็เอาอกเอาใจตามใจเราในวันนี้สำหรับทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้และสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีมและสีควันบุหรี่จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องการงานการงานวันนี้งานที่ท่านทำจะมีความสำเร็จที่ดีไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่จะมีคนคอยให้กำลังใจท่านอีกต่างหากรวมถึงจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยการสนับสนุนท่านในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้จ่ายอะไรในช่วงนี้ท่านก็จะมีจ่ายบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะจ่ายมากกว่ารายรับก็เป็นไปได้ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีเอาใจดีไม่มีการหึงหวงอะไรจะทำอะไรที่ไหนก็ไม่มีการที่เรียกว่ามีการเข้าใจผิดอะไรต่ออะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าเขาโอเคจะทำอะไรให้ความสนับสนุนเราดีในช่วงนี้และทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศเหนือจะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้และสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ในด้านของการงานการงานวันนี้ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาคุณคุณอาจจะต้องทำได้ท่านจะเป็นคนที่มีไหวพริบและมีปฏิภาณบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านก็แก้ไขได้ด้วยตัวของท่านเองในช่วงนี้การเงินการทองในช่วงนี้ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะต้องจ่ายบ้างแต่ก็ไม่มากเท่าไรท่านมีรายรับมากกว่ารายจ่ายอยู่แล้วในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ก็ให้ท่านระวังความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันในวันนี้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในสิ่งที่จะเกี่ยวกับในเรื่องของการงานให้ท่านระวังบางทีบางครั้งอาจจะมีปากมีเถียงกันได้ในช่วงของวันนี้และทิศที่เป็นมงคลที่มีโชคมีลาภในวันนี้ก็คือทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังดวงประจำวันสำหรับวันนี้จนครบเจ็ดวันก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดี